สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fonthip lrish Crochet โครเชต์ง่ายๆสไตล์ฝนทิพย์นะคะ วันนี้มีงานง่ายๆ <laughs> มานำเสนอให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ แล้วก็มีนางเอกเข้ากล้องด้วยคนหนึ่ง <laughs> และยังไงก็ไม่ไป ทำไงก็ไม่ไป ชอบมากเลยนะ บนชิ้นงานของแม่นะ <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะคะ เขาเป็นลูกสาวค่ะ นั่นไง นั่นไง <laughs> ขอเข้ากล้องด้วย นี่ค่ะ เป็นงานสไตล์นี้ค่ะ ฝนทิพย์ก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรนะ แต่ว่าจะพาเพื่อนๆทำแล้วต่อดอก แล้วก็จะมาทำเป็นเสื้อแมวค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นนะคะ เริ่มต้นด้วยการถักชิ้นงานของเราก่อนนะ แล้วเราก็ค่อยมาต่อ ถักต่อต่อต่อกันเป็นคอแหลมนะคะ อันนี้ โดยที่เราจะขึ้นต้นโซ่ ล็อกโซ่ก่อนนะคะ ล็อกไหม ขึ้นต้นโซ่5ค่ะ 1 2 3 4 5 แล้วก็ C เป็นวงกลมนะคะ อันแรกนะ แทงทะแยงแบบนี้นะคะ อันแรกที่เราล็อกไหมไว้อะค่ะ แทงทะแยงนิดนึงมันจะได้แน่นๆนะคะ มันจะได้ไม่หลุด เสร็จแล้วก็ต่อด้วยโซ่3 1 2 3 แบบนี้นะคะ แล้วก็พันหัวเข็มจิ้มฟักมาค่ะ 1ครั้ง 2ครั้ง รวมโซ่ด้วยก็จะเป็น3นะคะ แล้วก็โซ่2 1 2 นี่นะคะ แล้วก็พันหัวเข็มถักลงไปค่ะ อีก3ครั้ง ถัก F นะคะ F แบบนี้นะ จิ้มลงไปในโซ่เนี่ยค่ะ เราจะทำเป็นต่อดอกนะคะ ส่วนช่วงตุลำตัวและแขนก็จะถักเป็นถักต่อจากเส้นที่เราต่อดอกเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราทำอันนี้ก่อนเนาะ แล้วก็โซ่2แล้วก็ถัก F อีก3หลัก นี่แถวที่1นะคะ แล้วก็ต่อด้วยโซ่2โซ่2อีกครั้งนะคะ อันนี้ฝนทิพย์ใช้ไหมฝ้ายนะคะพอดีว่ามันมีไหมอยู่ ไหมฝ้ายหรือไหมเลยอนเนี่ยค่ะ เขาจะมีความนุ่มแล้วก็ใส่สบายสำหรับหน้าร้อนหน้าหนาวใส่ได้ ก็เป็นเสื้อใส่ลำลองเสื้อใส่เล่นๆนะคะ โซ่สองแล้วนะคะแล้วก็ เราก็จะจิ้มลงในบนยอดนี้นะคะบนโซ่สามตรงนี้ แล้วก็ดึง C โอ้โทษโทษโทษไม่ใช่ไม่ใช่ ให้เราถัก F ค่ะ F ลงตรงนี้ บนยอดนี้ แล้วก็ถัก F ตัวสั้นๆเล็กๆตรงนี้ค่ะ แล้วก็โซ่สาม แล้วก็ถัก F ลง2ครั้ง ต่อด้วยโซ่สอง แล้วก็ถัก F ลงไป3ครั้งในช่องเดียวกันนี้นะคะ นี่ค่ะโซ่หนึ่งค่ะ พันหัวเข็มถัก F ลงไปในช่องนี้อีกคู่หนึ่ง คู่ถึงหนึ่งก็หมายถึง3 F นี่นะคะ คู่หนึ่งแบบนี้ <laughs> ฝนทิพย์จะเรียกคู่หนึ่งเนี่ย แล้วก็โซ่สองค่ะ ถัก F ลงไปอีก3หลัก 2และ3นี่นะคะ แล้วก็โซ่หนึ่ง ถัก F ลงไปค่ะ3หลัก แล้วก็โซ่สอง อีกครั้งหนึ่งค่ะ อีกครั้งหนึ่งก็คืออีก3หลักลงในช่องเดียวกัน โซ่หนึ่งค่ะ แล้วก็ลงในช่องถัดมา ในช่องถัดมานะคะ โซ่สอง แล้วก็โซ่หนึ่ง เสร็จแล้วเราจิ้มลงตรงนี้นะคะ จิ้มลงตรงโซ่สามเนี่ยค่ะแล้วก็ดึงซีติดกัน ดึงอีกรอบหนึ่งนะคะตัดไหมค่ะ ตัดไหมเพื่อที่เราจะเปลี่ยนสี นี่ค่ะ นะเราจะเปลี่ยนสี เราจะเปลี่ยนเป็นสีนี้ นี่นะคะ ตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนสีก่อนนะคะ วิธีเปลี่ยนสีของฝนทิพย์ก็จะง่ายๆ เราลอกไหมก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเก็บอันนี้ก่อน เก็บปลายไหมให้ไปอยู่ด้านหลังนะคะ ดึงมาด้านหน้า แล้วก็ดึงไปด้านหลัง ดึงไปด้านหลังนี้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยเก็บทีหลังนะ ให้ปลายไหมมันไปอยู่ด้านหลังก่อนแล้ว เดี๋ยวเราค่อยเก็บชิ้นเก็บเศษไหมอีกทีหนึ่ง เราลอกไหมแล้วนะคะ ให้เราขึ้นตรงมุมนี้ มุมไหนก็ได้นะคะ มุมไหนก็ได้ จิ้มมาค่ะ นะ แบบนี้ โซ่อีก2ครั้ง เรารวมตั้งแต่โซ่นี้นะ โซ่แรกเลยก็เราก็จะนับ1ตรงนี้ 1 2 และ3 3แบบนี้นะคะ แล้วก็ลงถัก F ลงไปอีก2ครั้ง แล้วก็โซ่2พันหัวเข็มลงที่เดิมอีก3ครั้งค่ะ โซ่1ค่ะ ต่อด้วยโซ่1นะ ปัดปลายไหมไปด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเก็บทีหลัง เราจะพันหัวเข็มลงตรงนี้ ช่องนี้ลง1แต่ลง3ครั้งค่ะ3ครั้งแบบนี้นะคะ ต่อด้วยโซ่1แล้วตรงมุมนี้ ลงตรงมุม1หลัก 2 3แล้วก็โซ่2ต่อด้วยโซ่2แบบนี้นะคะ แล้วก็ลงซ้ำไปอีก3หลักตรงมุมนี้ โซ่1ลงในช่องถัดมา3หลักค่ะ ในช่องถัดมานะคะ อย่างนี้นะ แล้วก็ไปต่ออีก ลงตรงมุม โซ่2 ตรงมุมเราจะใช้โซ่2นะคะ ตรงที่ไม่ใช่มุมเราก็ใช้โซ่1อันนี้โซ่1ลงช่องถัดมา3หลัก โซ่1ลงตรงมุม3หลัก โซ่2โซ่1แล้วก็จิ้มลงตรงนี้ ตัดไหมค่ะ เราจะ ตัดไหมก่อนนะคะ เราจะต่อด้วยสีแดง ย้ายปลายไหมไปอยู่ด้านหลังนะคะ จิ้มหน้าแล้วก็จิ้มด้านหลัง ดึงปลายไหมไปค่ะ นี่นะคะ เราได้แบบนี้แล้ว ทีนี้เราก็จะมาต่ออีกสีนึง เพราะเราจะทำ3สีนะคะ โดยที่ เราไล่สีกันไป เราก็ล็อกไหมเหมือนเดิมนะคะ ล็อกไหม เนี่ยค่ะ เราจะขึ้นมุมไหนก็ได้ หรือจะขึ้นมุมนี้ก็ได้นะ มุมไหนก็ได้ค่ะ ก็1 2 3 โซ่3เหมือนเดิมค่ะ1 2หลัก แล้วก็โซ่2แล้วก็ลงซ้ำ นี่นะคะ แล้วก็ลงซ้ำ โซ่1แล้วก็ลงในช่องถัดมา ปัดเศษไหมไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเราค่อยตามเก็บที่หลังค่ะ โซ่1เดี๋ยวนะคะ นิดนึงขยับหน่อย โอเค นี่นะคะ มาช่องต่อมาค่ะ โซ่หนึ่ง แล้วลงในตรงมุม ตรงมุมนี้เราจะใช้โซ่สองนะคะ เนี่ยค่ะ โซ่สองลงซ้ำ ตรงมุมนี้เราจะลงซ้ำเนาะ แล้วก็โซ่หนึ่งค่ะ แล้วก็ลงในช่องถัดมา อันนี้เป็นไหมแบบไม่ตีเกลียวนะคะ มันจะถักยากหน่อย แต่ถ้าเพื่อนๆใช้ก็ใช้เบอร์20นะ อันนี้มันเทียบเท่าเบอร์20นะคะ หรือจะดัดแปลงเป็นไหมอย่างอื่นอะไรก็ได้ค่ะ ตามที่เราชอบ นี่นะคะ โซ่หนึ่ง นะจะจบอีกนิดนึงนะคะ อีกนิดนึง เดี๋ยวเราจะ ถักให้จบเลย มันจะมี2แถวนะคะ สีแดง หรือถ้าเพื่อนๆ จะ ไม่เปลี่ยนสีจะใช้สีพื้นก็ได้นะคะ ก็ไม่ต้องตัดไหมก็ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆเลย ถักไปจนกว่าเราจะชอบจะพอใจว่าเราดอกไม้ของเรา พอถึงตรงนี้ ให้เราสีติดกัน แล้วก็ จิ้มสีลอดผ่านนะคะ แล้วก็สีอีกครั้งหนึ่ง แบบนี้นะ แล้วก็โซ่3ถักอีกแถวสุดท้ายแล้วค่ะอันนี้ แถวสุดท้ายนะคะ แถวสุดท้ายเราก็ทำเหมือนกันนะคะ แล้วเดี๋ยว ถักให้จบรอบนะคะ แล้วก็ถักขึ้นมาอีก หนึ่งดอกแบบนี้ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันนะคะ จะพา ทำวิธีการต่อดอกนะคะ ต่อดอกสี่เหลี่ยมแบบง่ายๆ สไตล์ฝนทิพย์นี่แหละค่ะ เดี๋ยวทำให้ถึงมุมก่อน ถักให้เสร็จดอกนี้นะคะ แล้วก็ถักอีกหนึ่งดอก เพื่อที่เดี๋ยวเราจะมา ทำการต่อนะ แต่เราก็จะต่อไปพร้อมๆกันนะคะ ถึงมุมแล้ว เนี่ยมาถึงนี่แล้ว ถักให้เสร็จดอกเลยดีกว่าเนาะ อีกนิดนึงอะค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาทำถักดอกนี้เสร็จแล้วก็ถักอีกขึ้นมาอีกดอกนึง แล้วเดี๋ยวเราจะมาพบกันอีกทีก็ จะทำวิธีต่อดอกให้นะคะ ถักให้จบแถวเลยเนาะ ไหมมันแตก เพราะว่ามันไม่ใช่ไหมตีเกลียวนะคะ เอาใหม่ค่ะ 1 2 แล้วก็ แถวสุดท้าย อันนี้มันคือแถวสุดท้ายนะคะ แถวสุดท้ายนะคะ โซ่หนึ่งแล้วก็จิ้มโซ่สามนี้นะ ดึงลอดผ่านมาดึงอีกรอบหนึ่งค่ะ แล้วเราก็ตัดไหม ดึงออกค่ะ เก็บปลายไหมซ่อนไปด้านหลังนะคะนี่ค่ะเราได้แล้วหนึ่งดอก เก็บปลายไหมนะคะ ถักอีกดอกหนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยว เราจะ มาพบกันอีกทีตอนที่ต่อดอกนะคะ ตอนนี้เราถักมาดอกที่สองมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราติดกัน นี่คือดอกที่สองนะเดี๋ยวจะทำวิธีการ ต่อดอกนะคะ เลื่อนห่วงไปค่ะ สีขึ้นมา เลื่อนห่วงเราก็จะใช้วิธีนี้นะคะ สี่ ครั้ง สี่ครั้งหนึ่งแล้วก็โซ่สาม พอเราได้แบบนี้แล้วเราก็ ถัก F ลงไปค่ะ เหมือนเดิม แล้วก็โซ่สอง นี่นะคะ ถักไปจนถึงอีกมุมหนึ่งนะคะ โซ่หนึ่ง แล้วก็ลงไปทางช่องถัดมา มาถึงมุมนี้นะคะ ให้เราถัก3ครั้งแล้วนะ แบบนี้นะ ครึ่งหนึ่งก่อน เรียกไงดี ถักไปแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วก็โซ่หนึ่งค่ะ พอได้โซ่หนึ่งแล้วเราหยิบชิ้นงานชิ้นแรกที่เราทำเอาไว้นะคะ ด้านนี้ด้านผิดนะคะ เราจิ้มด้านผิดค่ะ ตรงมุมตรงมุมนะ จิ้มเข้าหากันอย่างนี้ แล้วก็ดึงมา แล้วก็ถัก X บนนี้ค่ะ ตรงมุมนี้นะ นี่ค่ะ แล้วก็โซ่หนึ่งค่ะ แล้วให้เราพันหัวเข็มลงในช่องเดิมไปอีก3หลัก ตอนนี้เราจะทำการต่อนะคะ ต่อดอก วิธีนี้เราใช้ไปต่อกับดอกอื่นๆได้ค่ะ แล้วก็โซ่หนึ่งค่ะ แล้วก็จะไปจิ้มอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ดูดีๆนะคะ เราจะจิ้มด้านหลังของชิ้นงานนะ แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็มาจับฝั่งนี้ ถักนี้ลงไปค่ะ ถัก F ลงไป3ครั้ง 3ครั้งนี้นะคะ แล้วก็โซ่หนึ่งค่ะ แล้วก็ไปจิ้มฝั่งนู้นค่ะ จิ้มอีกดอกฝั่งนู้นนะคะ X ติดกันแล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็พันหัวเข็ม มาจิ้มลงฝั่งนี้ค่ะ โซ่หนึ่ง จิ้มอีกฝั่งหนึ่งนะคะ โซ่หนึ่ง จิ้มฝั่งนี้ นี่คือการวิธีนี่คือวิธีการต่อดอกแบบสี่เหลี่ยมนะคะ โซ่หนึ่ง จิ้มฝั่งนี้ค่ะ แล้วก็โซ่หนึ่งอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็มาจิ้มตรงมุม3ครั้งนะคะ ถัก F 3ครั้ง แล้วก็โซ่หนึ่ง มาจิ้มมุมนี้ค่ะ โซ่หนึ่งอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้พันหัวเข็ม ถัก F ลงมาค่ะ ตามช่องเลยนะคะ อันนี้ก็ทำเหมือนเดิม โซ่หนึ่งจิ้มลงในช่องถัดไป3ครั้งเหมือนเดิมค่ะ นี่คือวิธีการต่อดอกที่ง่ายๆนะคะ หรือท่านใดที่ถนัดจะใช้เย็บ โดยใช้เข็มคอติดสอดไปสอดมาก็ได้ค่ะ หรือจะใช้เข็มโครเชต์ก็ได้ แต่ฝนทิพย์จะใช้วิธีต่อแบบนี้นะคะ มันต่อได้หลายแบบค่ะ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกเอาต่อแบบไหน แต่อันนี้คือ มันเป็นแบบที่สะดวกที่สุดก็เลย เลือกใช้วิธีนี้นะคะ โซ่สอง เดี๋ยวเราจะจบชิ้นงาน นี่นะคะ จิ้มตรงนี้นะคะ ตรงโซ่สามนี้ ดึงลอดผ่านมา แล้วดึงอีกทีหนึ่งแล้วก็ตัดไหมนะคะ ตัดไหมเสร็จแล้ว เราก็จะ เอาปลายไหมไปซ่อนไว้ด้านหลัง นี่นะคะ เราได้นี่คือวิธีการต่อดอกแบบสี่เหลี่ยมนะคะ นี่ค่ะเราก็จะต่อมาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเอาให้ดู ตอนนี้ต่อมาได้ถึงขนาดนี้แล้วค่ะ นี่ค่ะ ต่อทีละสองละสองละสองมาอย่างนี้นะคะ มาถึงตรงนี้ก็ให้ต่อแยกกันไปเป็นเส้นยาว นะคะ ยาวแบบนี้เลยค่ะ เพราะว่า ต่อเนี่ยสองเส้นเนี่ยยาวไป ก็เริ่มต้นเลยก็จะใช้ตรงนี้สองสองเป็น6ดอก6ดอกแล้วมาตรงเส้นยาวนี้ก็จะใช้1 2 3 4 5 6 6ดอกเหมือนกันต่อเป็นเส้นยาวนะคะ ตรงช่วงที่เป็นคอนะตรงผ่าแบบนี้ เดี๋ยวเราจะต่อเป็นมันจะทำเป็นคอ แล้วเสร็จแล้วเราก็จะมาต่อวิธีการเดิมเลยค่ะ ตรงนี้อีก6ดอกแบบนี้นะคะ ค่ะ พอเรา จะใส่เป็นเสื้อมันก็จะเป็นเสื้อลักษณะเสื้อคอแหลมแบบนี้นะ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ถักตรงแขนและตรงลำตัวนะคะแต่ตรงช่วงแขนนะคะ เนี่ยค่ะ มันจะเป็นคออันนี้มันจะเป็นคอเสื้อไม่รู้มองออกไหมนะ เด็กก็นอนขวาง <laughs> เนี่ยดูเด็กนอนขวางอย่างเนี้ยก็เลย <laughs> จะให้มองมุมสูง เนี่ยค่ะ แล้วต่อไปนะคะ ต่อไปเรื่อยๆทำเป็นให้เป็นลักษณะนี้นะ ให้เป็นลักษณะเส้นยาวแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวค่อยๆเลื่อนให้ดูเนาะ ด้านล่างตรงนี้ต่อติดกันเลย6ดอกนะต่อทีละ2ละ2แบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงเส้นยาวนี้ก็ต่อขึ้นไป6ดอกอันนี้เสื้อนี้จะสำหรับ ไซส์ ใหญ่หน่อยนะคะน่าจะเป็นไซส์ L แล้วค่ะ <laughs> ทำไซส์ L ใส่สบายๆนะคะ เนี่ยค่ะต่ออย่างนี้นะ แล้วเดี๋ยว ก็มาทำช่วงต่อไปก็ค่อยทำตรงแขนกันนะคะ ก็วันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ ต่อดอกก็ ค่อยๆทำไปค่ะเนี่ยนะคะฝนทิพย์ก็เนี่ยไม่รู้มองเห็นไหมเนาะเดี๋ยวนะมันเป็นคอแบบนี้ค่ะ คอแหลมอะค่ะ เหมือนเสื้อ แมวเสื้อกะเหรี่ยงแต่เป็นคอแหลม นี่ นะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันอีกทีหนึ่งตอนที่ทำช่วงแขนนะคะ ต่อช่วงแขนอีกทีหนึ่งวันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะสวัสดีค่ะ